แต่ไอ้นี่มันผูกคอตายในห้องขัง
ที่เขาอยู่เคยเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวจะถามแค่นี้
แล้วพี่เคยได้ยินข่าว
เดินวนๆอยู่ใครวะเข้าไปใกล้ๆเอออยู่ๆหายไปไหนเลย
เก็บ ไหนครับ เก็บ และตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่จริงแล้วนะครับเรื่องราวของคุกกองปราบ
ค่ะตอนนี้ก็มีคนมาต้อนรับเราแล้วนะ
จริงครับอาจารย์
อยู่ด้านหลังเลยตรงเสาเลยนะคะเขายืนอยู่ตรงนั้นยืนหันข้างลักษณะอย่างนี้แล้วก็มองเราอย่างนี้อยู่นะคะ
มองเราหรือเปล่าครับ
มองเรามองเรา